น้ำพริกกระเทียมยอดเยี่ยมกินนะ
กากากา นั้นไม่ก็ กากระจังเลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลากากา กากระจ่องเลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
แม่ปูไข่ลอย ไข่เต็มท้อง ว่ายตาม
หมูมันมันจะดึงกี่รอบครับ โอ้โหแมวแมว แมว
พ่อกำนันพ่อกำนันจ๋า
จ๋าว่าไงครับ
โอ้ยนักประธานโทษเสียงหวานนั้นนักกิ๊กกำนันหรือเปล่าครับ
มีคน จะทำลายป่าค่ะ
ช่างมันเถอะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่เขาไหนครับเขาอยู่ที่เขาไหน
เขาหินปองค่ะ
แล้วมีมากี่คนมีมากี่คน
สองคนนะคะ
มีอาวุธปืนไหม
มีหรือมี
แล้วทำไมแกไม่เดินไปคุยกันอยู่กันแค่นั้นแหละ
ตรงไหน
นี่เลยคะเขากำลังจะ
ตีวงล้อมตีวงล้อมตีวงล้อมไปด้านหลัง
ครับ ประธานโทษตีวงล้อมไม่เล่นไพ่เลยครับ
เอาเร็วๆนะคะกำนันเดี๋ยวเขา หนีกันนะคะ
เอาเอาเอา เห็นไหนเห็นไหมมีมีปืนด้วย เดี๋ยวผมจะตะปบหลังเลย ตอนนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้มาแล้ว
โหจริงๆกำนันที่นี่ เออ
พ่อมึงรับจ้างไอ้มันไม่ไหวแล้วรับจ้างวันละสิบห้าบาทพ่อวันละสิบบาท
เหมือนกันเพราะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเลย มันก้มทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวดิ
แต่อยากจะรู้แม่มึงเนี่ยใส่แฟชั่นยุคไหน กางเกงยีนผ้าถุงคู่กัน
กระทันหันครับกระทันหัน
ลูกมันเอายาเอาตังค์ไปซื้อยาหมดแล้วค่ะ
เรา
ได้แค่นี้เลย
นะ มันดูดยาหรือมันดูดซีอิ๊วครับ
มันจะไม่ไหวแล้วเราต้องแจ้งตำรวจไหมแม่ เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวมันจะมาขอตังค์แม่อีกอะไร
โอ้โหนี่นักเลงน่าดู
โหดไหมคะลูกนี่โหดไหมคะ
ว่าแล้วแม่มึงมันผิดสังเกตช่วงนี้มันใช้เงินเปลือง
มันจะไม่เปลืองได้ไงก็มันเติมตังโทรศัพท์ทุกวัน
เห็นท่าต้องแจ้งตำรวจแล้วมั้งเอาแม่มึง
โอ้
ตำรวจคะ
ประธานโทษครับ
ไหนไหน
อันนี้ตำรวจหรือว่าเทศบาลจับหมาครับ
อ่ะ ครับครับครับขอกำลังห้านายห้านาย
บอกขอกำลังขอกำลัง
ไหนไหนจับใครไม่ไม่จับใคร ไหนลูกไหนลูก เอาลูกมา อ้าวอ้าว
ไปไหนครับ
ครับผู้ต้องหาสองคนผู้ต้องหาสองคนนะ ครับแล้วก็ได้ร่วมกับเอ่อชาวอปปหมู่บ้านนี้ด้วยพุ่มร้อน ครับเอาไปไหนฮะ เอาลงพักเลย
โอ้ยนาคหวานหาหรือให้อาหารปลา โอ้โห พันเพลงมาลำหน้าหน้า
โอ้เห็นไหมไม่ธรรมดาเจ้าภาพ
เชิญมาแขกกันถึงมาโอ้ ประธานโทษแต่วงนี้บรรเลงเพลงนาคหรือบรรเลงงานอะไรครับ จับจับจับดั้มจับดั้มเออ อ่าเออ นี่คนเป็นเจ้าขุนเนี่ยมันต้องสมกับตำแหน่งนะมีพัดยศ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประธานโทษครับ อันนี้ตาลปัตรหลวงพ่อเลยครับ โอ้โหประธานโทษเข้าสุกยังติดอยู่เลยนะครับ
เออ ว่าไง
วันนี้นะเจ้านาคเนี่ยเป็นนาคที่กำพร้าแม่เพราะ
ไม่รู้แน่ว่างั้นเถอะ
เออพ่อตั้งใจเอ้ยไอ้ เจ้าเดี๋ยวไอ้จุ๊บ เจ้านาคพนมมือเนี่ยแล้วดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่ได้เตรียมมาเออเออ เอ้ย ตามประเพณีเขาต้องถือ แล้วมึงจะมัดทำไมเนี่ย
เออจะมาทำไม
เอางี้หลวงพ่อ
ว่า
ก่อนอื่นเนี่ยหลวงพ่อต้องถามนาคก่อนว่าวันนี้ญาติโยมเนี่ยมันมีใครมามั่งเออลองเรียกพ่อนาคอะไรเจ้านาคมึงจะตัดทำไมเนี่ยฮะ
อ๋อ ต้องถามก่อน
เออ
เออ เอาเจ้าภาพวันนี้มากันนะไหนพ่อนาคอยู่ไหนพ่อนาค
หลวงพ่อต้องเรียกว่าเพาะหน่อยครับ
พ่อนาคพ่อนาคอยู่ไหน
เออมีจ๋าสักนิดหนึ่งไหมเออ
เออพ่อนาคจ๋ามานั่งนี้นี่มาใกล้โยมพ่อใช่ไหมเนี่ยจะเป็นโยมพ่อขยับให้ดีขยับให้
เออ อ๋อ หลวงพ่อเรียกครับหลวงหลวงพ่อเรียกครับอ่าพ่อนาคขานด้วยขานด้วยเออไม่ขาดเลยโอ้ทีนี้เอาจริงไหมเนี่ย
ขยับให้ดี อืม หาด้วย จะเปิดจีวรจะจีวรเดี๋ยวหลวงพ่อขาดแม่นาคจ๊ะ
พัดพัด มานั่งนี่มานั่งเนี่ยเออพระ เดี๋ยว โอ้โหนี่ว่าคนตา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 เออ
จ๊ะ จ๊ะ พ่อนาคเนาะเออ แม่นาคจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่แม่นั่งแม่นั่งแม่นั่งไม่อยู่แล้วจ้ะ
อ๋อไม่มีนี่นาคกำพร้า
อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ที่เรียกเรียกให้มารับส่วนบุญส่วนบุญ
ส่วนบุญดิ
อ๋อเขาจะได้รับรู้อ๋อจะได้รับรู้
บุญกุศลบวชให้แม่ด้วย
อ๋ออ๋อครับครับเรียก
จะได้ไปสู่สวรรค์
อ๋อเรียกเขาอ๋อเรียกเรียกเรียกได้ครับเรียกได้ครับ
เออ มึงไม่รู้อะไรมึงจะมาทำไม
โอ้ครับครับ
แล้วมึงให้เป็นหลวงพ่อมึงจะเถียงกูดิ
โอ้หลวง หลวงพ่อดุจังเลยฮะ
พ่อนาคพ่อนาคจ๋า แม่นาคจ๋า
มันมองเวงพิกลพิกลนะครับหลวงพ่อนะ เอาเรียกได้เรียกหลวงพ่อเรียกบ่อยๆได้ครับเออ
แม่นาคจ๋า
เออ หลวงพ่อครับ
อะไรวะ
ไม่ค่อยดีนะครับหลวงพ่อครับ
แม่นาคจ๋า
หลวงพ่อครับนี่มันในวัดนะครับ
แม่นาคจ๋า
หลวงพ่อครับ
ว่า
มันไม่ค่อยดีนะครับ
อะไรวะมึงทำแล้วเนี่ยมันยังไง
หลวงพ่อ บอกว่าอย่าเรียกอย่าเรียก หลวงพ่อจะเรียกทำไม
กูว่าแล้วผิดปกติ ไอ้มึงก็บอกให้กูเรียกแม่นาคเขามารับบุญกุศล
แล้วจะเรียกทำไมเนี่ย
เขามารับ
โอ้ยไปรับส่วนบุญกุศลนู้นไป เดี๋ยวจะตรวจน้ำไปให้
อย่างน้องเออคงยายยัง ที่นึกหลังน้ำนวลน้องแถวนี้ไอ้ ว่ามาไปไปว่า ที่ นั้นสักทีเอาปัญหาอยู่ใจอยู่ดี อาลูกว่าอาตัวยังไม่มีแต่เราอย่างนี้สวยดีกว่าตา เร็ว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 อย่าให้เสียชื่อครับพี่น้องอยู่หมู่บ้านเดียวกันเชิญครับทุกท่านเชิญครับ เชิญเชิญเชิญอย่าดื้ออย่าดื้อเร็ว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 ใหญ่ฟังที่มอง หากน้องไปเอา เพลงน้องก็มีเชื่อ อ้อนมองนวลน้องแก้มแม่มองตาชูน้องได้ลง เอาใครที่อันตรายก็จะขัดขวาง
เชื้อลองพระเดชบ่จาง
กตเวทีคุณพระการุณา
เลิศจะชูจะเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนาปรากฏเกียรติคุ้มเฟื่อ
แก่เดือนแห่งนี้